แม่แปลว่าโอ้มาทางนั้นเด้อ
จ้าสวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องต้าวลูกตาล channel จ้า หลังจากเสร็จภารกิจหลายๆอย่างแล้วพี่น้องจ๋า หลังจากเสร็จภารกิจต่างๆพี่น้องเอ้ย บ่ไปยังลูกบ่ไปยัง
เห็นมันไหลลงท่อนั่นไหมคะ
จ้าเดี๋ยว
ปักตู้เย็นจะถอดว่า อ่านว่า
อ่าถอดก็ได้ลูก
อย่างนี้นั่นนั่นนะ
อ่าอ่า
เดี๋ยวเราก็เสียบให้คนเขาอะ
จ้ะ น้องจ๋าเบิ่งฝนพี่น้องเอ้ยมาอย่างแบบ บ่ได้ตั้งตัวเลยจ้ะ <laughs> ดีที่ว่าอ่า เขาเทพื้นเสร็จเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะแอบถ่ายอยู่หน้าประตูใหญ่นี่แหละหน้าประตูห้องพี่น้อง นะจ๊ะ ฝนมากระหน่ำแบบอย่างแรงมากเลยพี่น้องจ๋าอย่างแห้งเลยเด้อจ้ะเบิ่ง ถ้าบ่มีเอ่อ ถ้าบ่มีอัน ถ้าบ่มีพื้นเนาะพี่น้องย่างบ่ได้เด้อจ้าพี่น้องจ๋าต้องขอบพระคุณ เอฟ ซี พลังเงียบที่เพิ่นอ่าสนับสนุนมาเนาะพี่น้องเมตตาเนาะค่ะ ค่ะฝนตก
ราคาถูก
น้ำท่วมแห้งค่ะพี่น้องจ๋า มีลมแล้วจ้ะมีทั้งลมแล้วก็ฝนเนาะพี่น้องมานำกัน
มาที่นี่คือข้างหลัง
พี่น้อง
เห็นใครใครล้างอยู่นะเพราะต้องฟังกันที่น้องเอฟไปถอดปลั๊กหมดแล้วจ้า
ขอของ ถอดปลั๊กออกไปแล้วค่ะ พูดพี่น้องมังไหลพูดไปแล้วจ้ะ
ขาชอบเล่นนั่นเลย นั่งเลย
โอ้จ้ะ เปียกไปแล้วจ้ะสาดกับปิวค่ะ ปิวมาเบิดพี่น้อง อ้าว
ปลั๊กหมดแล้วค่ะ
โชคดีที่ พื้นที่ทุ่งน้ำตรงนี้เขาเทพื้นแล้วนะพี่น้องเนาะโชคดีที่รถปูนเข้ามาเสร็จแล้วเมื่อวานนี่โอ้เป็นจังบุญพี่น้องเอ้ยเบิ่ง มืดฟ้ามัวดิน บ่คิดว่าเพิ่นว่า ตกมาแบบบ่มีปีมีคืนเลยได้จ้ะบ่มีฟ้าฮ้องอย่างเดียวพี่น้องแต่ว่าฟ้าน่ะเป็นครึมๆมาแต่มื้อเช้านี้แล้วแต่ว่าบ่รู้ว่าสิตก ช่วงบ่ายจังซี่เนาะจ้ะโชคดีที่ลูกตาลก็กลับมาถึงบ้านแล้ว
ของเล่นหนูเปียก
ลูกตาลสวัสดีค่ะกัน ลูกตาลสวัสดีค่ะเลิกเรียนแล้วพอดีเลยจ้ะบ่เปียกพี่น้องจ๋ามาฮอดบ้านแล้ว
สวัสดีค่ะ
บ่เปียกเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยขอบคุณเทวดาเด้อที่ให้งานลุล่วง ไปด้วยดี
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรป้าขัดขอบแล้ว
ที่บ่ให้อัน
ไม่เป็นไรหนูไปทางโน้นหนูไปทางโน้นก่อน
ที่บ่ให้ไอ้ รถติดรถขัดอย่างเนาะ ขอบคุณเทวดาฟ้าดินเด้อบัดเนี่ย ทุกอย่างก็สำเร็จไปได้ด้วยดีแล้วค่ะผ่านพ้นไปด้วยดีค่ะ โอ้ นะคะพี่น้อง มาเบิ่งฝนนำกันจ้ะ เบิ่งสิเบิ่งว่าสิตกโดนปานใดเนาะ
เอาก็ได้ดอกเจ๊ เรื่องแบบนี้
เบิ่ง บ่รู้มันสิตกอีกโดนบ่พี่น้องเบิ่งกัน อืม อ่าปล่อยๆแล้วค่ะแต่ว่าดูเบิ่งเมฆค่ะ เบิ่งเมฆจ้าพี่น้องจ๋าเมฆยังก้อนบางแยอ้นต้นอยู่เด้อ เอาบ่รู้ว่าสิตกมาอีกรอบใดเนาะอันนี้อันนี้ก็ไปปล่อยเอาแล้วจ้ะตอนนี้ก็รู้ ปล่อยๆไปแล้ว ปล่อยๆเนาะจ้ะ อืม หมื่นนะยายหมื่นเด้อ
ไปงานเด้อเพราะว่า มันมืน
โอ้ลูกตาลล่มตรงนั้นสิลูก
เขาจะปลา ปลาเอาปลาเอาแบบดินสาดเข้ามา ว่า สาดดินเข้ามาเลยนะเห็นปะ
พี่น้องจ๋า
สีแดงน่ะ สาดดินเข้ามา
โอ้ยางระวังจ้ะเพราะว่าขัดแต่ว่าขนาดว่าบ่มันดีเด้เนี่ยยังลื่น
จ้าขนาดว่าบ่มาเลยพี่น้อง
ลูกตาลมื่นลูกตาลลูกตาลมื่นมองนี่เตี่ย
แม่น
แฮ
น้องนู้นอยู่ละ
งลูกตาลมื่นพี่น้องจ๋า อีหลามื่นสิลูก โอ้อีหลามื่นล่มพี่เต้ยไปเก็บไอ้นั่นเอาเข้ามาให้แม่หน่อยไป พี่เต้ยครับ
ค่อยย่างเด้อ
อืมค่อยๆย่างเด้อลูกบัดเนี่ย อีหลาค่อยๆย่างนะพี่เต้ย
ค่อยย่างเด้อผู้ใดก็ได้
พี่เต้ยครับ เก็บสมุดให้แม่นะปะนั่นสมุดเด้อกับตุ๊กตาที่มันมีตุ๊กตาให้นะกับกระป๋องแป้งเอาเข้ามาให้แม่นะลูกถอดถุงเท้าก่อน
มือหลายจ้า คือว่า
ถอดถุงเท้าก่อนลูก
ย่างบ่ได้เลยเด้อพี่น้อง
มันมืนจ้ะพี่น้องลูกตาลมืนล้มตรงนี้เจ็บก้น อีหลาเจ็บก้นสิลูก โอ้อ่ะอ่ะพี่น้องจ๋า <laughs> ว่าสิเก็บของพาได้เก็บอย่างดอกพี่น้องเอ้าฝนไปแล้ววันที่เนี่ย มาข้าวนึงจ้ะมาข้าวนึงแต่ว่าขี่ฝ่ายังโอนตนอยู่พี่น้อง ขี่ฝ่ายังโอนตนอยู่พี่น้องจ๋า
เกิด ใส่ผู้ใดใส่เกิด
เว้
เกิดท้องแห้ง
ยพี่น้อง น้ำหาเปียกทั่วดินพี่น้องจ๋า พี่น้องยายนุ่ยน้ำหาเปียกทั่วดิน
อ่ะเย็นยังวัน เนาะอันนี้คู่เดียวนึงพี่น้อง
คู่ คู่ พี่น้องเอ้ยคนนี้ยังใส่เปียกอันเอาเปียกทั่วดินมาเป็นนั่นใส่พี่น้องเบิ่ง เปียกทั่วดินไหม เอิ้ด
เบิ่งฟ้าเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ ฟ้ากำลัง ย้อนมาต้นอีกอยู่พี่น้องเอ้าไปตกไฟไปหน่อยลองเบิ่งไปตกพุ่งผู้ให้ยายหนุ่ยหัวล้านได้เปียงพุ่นน่ะผู้น่ะ ยายหนุ่ยอย่าให้ตกผู้เด้อ
ผู้แจ้งจางปางอยู่
เอออย่าให้ตกผู้จ้าเห็ดสิออกก็ไม่สิออกยายหนุ่ยจะได้ไปหาอยู่หากิน
ผู้แจ้งจางปางพี่น้อง ไอ้ที่รีดน้ำเตยน่ะมันหักแม่ดามมันหักกับบ่ทันได้ซ่อม
เฮ็ดอะไร อ๋อยายหนุ่ยแกมาเสมอเช้าเด้อพี่น้องยังไม่ได้กลับเลยจ้า เวลาฝนเขาแล้วแล้ว จักหน่อยนี่เรายังได้สิกลับเนาะจ้ะ เด็กน้อยเลิกโรงเรียนแล้วน้องเตยมีหมู่อยู่แล้วเนาะจ้ะเนาะยายนี่ก็สิไปหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
เอาอัน ไอ้ที่รีดน้ำเตยไปอันมันหักไว้เฮ็ดจั่งใดดีเนาะข้อยสิเอา
เอิ้น
ต่อด้ามบ่ได้แหมว่าด้ามมันหักอะ
ตรงนี้นอนเลยพี่น้อง เพิ่นคืนดีกันแล้วเนาะพี่น้องเขาคืนดีกันแล้วกับแม่เขา กับแม่เตย
ย่างฝั่งนั้นบ่ได้เลยเด้อจ้ะพี่น้องย่างฝั่งนั้นบ่ได้เด้อมื่น
น้องลูกตาลเลิกโรงเรียนแล้ว
มื่นจ้ะพี่น้องจ๋ามื่นล้มเลยจ้ะมื่นล้มเลย ลูกตาลล้มแล้วพี่น้อง <laughs> เอาไหลมาให้เบิด เอา
ตอนนี้ก็นอนเฝ้า บอบอบอจับที่เต่ามัน
ทองมีครับ เซาเครียดแล้วพี่น้องจ๋าเซาเครียดแล้ว
ไป หลอก
เซาเครียดแล้วครับขอมือหน่อยครับนานพี่น้องเซาเครียดแล้วเด้อ ขอมือหน่อยครับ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  ขอมือหน่อยครับติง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 อืมเขาบ่ได้เป็นเขาบ่ได้นั่นเด้อจ้ะพี่น้อง
บ่ได้ไข่
บ่ได้ไข้เด้อเขาสบายดีเด้อพี่น้องเด้อแต่ เป็นงอแงซื่อๆดอก ให้นอนซะเพื่อนน่ะ
เพื่อนน่ะ เพื่อนน่ะ
เพื่อนน่ะนอนในเฮาหยอกเด้อน่ะ
ต้องอยากอ้อนอืมต้องอยากอ้อน
ขี้อ้อนซื่อๆเด้อพี่น้องจ๋าอีหล่าเป็นหยังลูก เจ็บดากมืนลมพี่น้องจ๋าเออ
เจ็บดาก
เจ็บดากแล้วมืนลมโอ้ยล่ะมันมืนลมน่ะพื้นมันลื่นติลูก
น้องเตยอย่าเฮ็ดนั่งดูเลยลมบ่หันน้องเตยเจ็บดากก็ได้โลกมา
อ่ะ เจ็บอีกแล้วลูก ค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะพบพ้อกันคลิปใหม่จ้าพี่น้อง พี่เต้ยสวัสดีครับ
ไปเรียนขี่กิน
เฮ็ดดีๆเฮ็ดรอๆก่อน
แม่ไปเรียนขี่กินได้บ่
สวัสดีครับรอๆก่อน
แม่ไปเรียนขี่กิน
ถอดเสื้อก่อนลูก ค่ะคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้ะพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า